สวัสดีครับวันนี้ ผมคนทำ sound เอา ซากขึ้นมาทำใหม่ ประกอบใหม่อีกทีนึง นี่ครับ วงจรรุ่นคุณปู่เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว Power MOSFET 60 วัตต์แต่ว่าตอนนี้ผมบูตให้เป็นประมาณ100 วัตต์ นะครับ หม้อแปลงใช้35บวก35ลบ35 0 35ออกมาเป็นประมาณ40 กว่าโวลต์ นี่ครับ จับมันขึ้นมาทำเก็บนู่นเก็บนี่มาใส่ ตอนนี้ แปลงแจ็ค Speakon ปกติมันเป็นแจ็คหนีบธรรมดาแล้วก็จะเป็นแจ็คฝักบัว input ตอนนี้ใส่เป็นแจ็คไลน์หมดแล้ว เหลือแค่ประกอบลงกล่อง ปิดฝาตัวนี้สวิตช์220 โวลต์ หน้าหวาดเสียวเหมือนกัน volume 100K 2 ตัว capacitor 10,000 ไมโครทนไฟ 63 โวลต์ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันร้อนหรือไม่ร้อนครับเปิดไปนานๆ ครับ capa ลูกเดิมแยกเบสแยกแหลม เบสกลางแหลมแยกเอา capa มาใส่ ใช้ตู้ข้างละ2ใบครับ12 นิ้วกับ15 นิ้ว นี่ครับ เสียบออกมาจากคอมตรงๆเลยครับ ไม่มีมิกเซอร์ power เพียวๆ ขอบคุณครับที่เข้ามาแวะเยี่ยมรับชมคนทำ sound กด Subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ